kin ครับ ไหนบอกแม่ดิว่าเสือร้องไง เสือนะ
เดีย
เสือร้องไงลูก อุ้ย ไก่อะไก่ร้องไง ฮะ
จ้ะ
ไก่ร้องไงไก่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ แล้วแมวอะอ๋อ แล้วหมา ฮะ หมาร้องอย่างนั้นเหรอ อีอีเหรอ <laughs> แล้วนกอะนก นก จิ๊บจิ๊บอะแล้วเป็ดอะเป็ด
ตับตับ
ตาบตาบอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหรออ้าวแล้วเสืออะเสือร้องไง
อืม
ฮู้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วสิงโตอะ
อืม
เฮ้ย ไม่เหมือนกันเลย
อืม
แล้วช้างอะลูก ช้างร้องไง เฮ้ย <laughs> แล้วไก่ร้องไงลูกไก่ เอกเอกแล้วแพะร้องไงแพะอะแพะอะแบะอ๋อ อย่างนี้เหรอ อุ้ยทำไมแม่ไม่เคยรู้เลยอะ kin รู้จากไหนอะลูก ใครบอก ใครบอก ดูบีมเหรอ อ๋อ พี่พิมพ์บอกอะลูก อ๋อ เฮ้ย ไก่มันร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเปล่า ใช่ไหม ร้องยังไงไหนลูกร้องให้แม่ฟัง เฮ้ย
อืม
<laughs> อืมอ่ะแล้วพี่พิมพ์ไปไหนลูก
ดี
เรียนหนังสือ อ๋อ แล้วอาบน้ำยังพิมพ์อาบน้ำยังลูกพี่พิมพ์ อาบยัง ยังเหรอ ยังไม่อาบอีกเหรอว้ายเหม็นเนาะ ว้ายน่าเกลียดเหม็น
อืม
อ๋อ kin อาบยังครับ อาบแล้ว อืม แล้ว kin กินข้าวยังลูก กินแล้ว อ๋อ อร่อยไหม
ดา
อร่อย อืม ตาไปไหนตา
โป
ฮะ
โต โก
นอน
โน
อ๋อ นอน อืม แล้วมันกินปากเปิดอย่างเงี้ยลูก
อืม
แล้วนี่เสื้อลูกเป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปอะไรครับ
ตับตับ
ตาบตาบไม่ใช่ เอ๊กเอ๊กเอ๊กอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นก จิ๊บจิ๊บเฮ้ย นกหรือไก่เนี่ยแม่งงแล้วเนี่ย
โน
นกเหรอ
โน
นก เออใช่ว่ะ นกจริงด้วย เอ๊ะ นกใช่ไหมลูก อันนี้รูปนกใช่ไหม
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนกใช่ไหมเนี่ย
อืม
อ๋อ นกเหรอ
อืม
แล้วนกมันร้องแบบไหนอะลูก นกร้องแบบไหนครับ นกร้องแบบไหนคินอ๋อ แล้วแพะอะแพะ อ๋อร้องอย่างนั้นเองอ่ะแล้ววันนี้ลูกไหว้พระยังอ่ะเมื่อกี้ไหว้หลวงปู่ทวดยังข้างหน้าไหว้แล้วใช่ไหมลูกทุกครับแล้วใช่ไหมไหนตรงไหนก็นั่นไง kin ไหว้พระยัง
ปิดปะ
ไหว้แล้วอ่ะเอาไหว้พระไหว้ตรงนี้ก็ได้ลูกอ่ะน้ำครับครับตรงนี้ก็ได้ครับอ๋อโอเคไหว้ตรงนี้สิลูกไหว้ตรงหมอนเนี่ยไหว้ครับอื
จาง
มใครชื่อพาคินยกมือขึ้นโอเคพาคินดื้อไหมลูกดื้อเหรอเอารู้ตัวเองว่าดื้อแล้วก็ทำไมดื้อดื้อทำไมฮะ
เจี๊ยบ เจี๊ยบ
เจี๊ยบอ๋อป้าเจี๊ยบไม่อยู่ลูกป้าเจี๊ยบอยู่ที่คอนโด
ตัว
คิดถึงป้าเจี๊ยบเหรอ
อืม
อ๋อคิดถึงป้าเจี๊ยบเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาป้าเจี๊ยบไหมโทรศัพท์ไหมฮัลโหลไหมอ๋อโอเคนะแล้วเดี๋ยวแม่บอกป้าเจี๊ยบให้นะว่า kin คิดถึงนะนะครับอ๋อโอเคได้ค่ะแม่บอกให้นะเอ้ย
ปู
ฮะ
ปู
ฮะ
ปู
อะไร
ปู
ปูปูปูหรือปู
ฮึ
<laughs> มั่วจังเลยนอนแล้วเหรอ นอนยังเอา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  kin bye bye แม่ดิ bye bye อ่ะ bye bye อ่ะ bye bye ก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บทำตาหวานอ่าจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บตาหวานอ่ะอ่าเอาเต้นด้วยโอ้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 เอา